สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Avatar Star กันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้มาแบบโหมด ฟรี ดี ที นะครับ จัดทีมมาเช่นเคยนะครับ อย่างเราไม่มาเดี่ยวอยู่แล้วนะครับ นานๆจะมาโซโล่เดี่ยวนะ เฮ้ย นานๆจะทีมดิ เออ ทุกที่เราโซโล่เดี่ยวนะ มา โอ้ ทางนั้นก็ได้อยู่นะ snipe ก็น่าจะโหดอยู่ โอเค วันนี้ผมก็มี quest มานะ วันนี้ผมจะทำเหมือนว่าตัวเองเล่นไม่เป็นนะ แบบเหมือนเด็กยิงอ่ะ เออ แบบให้เขาดูว่า เฮ้ย นี่มันไก่อะไร ไก่จอห้าดาวอะไรประมาณนี้นะ ผมก็จะยิงแบบ ยิงไม่เป็นอ่ะ เออ ยิงไม่เป็นนะ เฮ้ย ยิงไงวะนะ โอ้โห โอ้โห สลับสับเปลี่ยน อือหือ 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 นี่หมุนตัวหลบ ต้องดูเชิงก่อน โอ้โห ไอสัตว์เพียบเลย แม่งซิ่งไม่โดนผม เฮ้ย เขาไม่เรียกว่าซิ่งเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ้า ตกตาย เฮ้ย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  มันมักจะยากไปแล้ว ภาษาอะไรอยู่นะ มันมักจะยากไปแล้ว เฮ้ย เออ เฮ้ย เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ เออ เอฟเฟกต์ใหม่นะ ผมเพิ่งคิดค้นได้นะ ไม่ใช่แล้วสัตว์เสียงไอกูนะ อือหือ เอาเรื่องว่ะ ยังไม่หายดีนะ ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ โอเค ผมก็จะพยายามทำคลิปออกมาทุกวันนะครับ ถึงผมจะไม่สบายก็ตามนะฮะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าการทำคลิปนี้ผมมีความสุขสุดแล้วจริงๆ เวลาว่างๆไม่มีอะไรทำผมก็ทำคลิปเล่นเกมอะไรมาเนี้ยแล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนดูนะครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีดไอสัตว์ดีดแม่งตาย โอ้โห เลือดเหลือนิดเดียว AunJoyc มึงทำอะไรวะ <laughs> ดีครับ ผลคือแบบว่าเล่นไม่เป็นนะ เออ เราเล่นไม่เป็น เออ อือหือ คนเล่นเกมมีแค่สองอย่างเท่านั้นนะแม่ ติดเกมกับแบบว่าเล่นทุกวัน ติดเกมนี่ก็เขาจะเรียกว่ายังไงวะ เออ แบบเล่นเกมเพื่อผ่อนคลายใช่ป่ะ ติดเกมอ่ะ เล่นเพื่อแบบผ่อนคลายส่วนแบบ เออ ยังไงวะ เล่นเล่นไม่ทุกวันก็แบบว่าเพื่อเพื่อเอ้ย กูสับสนนะเนี่ย เออ ช่างแม่งเถอะ เออ ถือว่าผมไม่ได้พูดรายการนะ เออ ถือว่าผมไม่ได้พูดรายการ แต่สับสนนะเนี่ย กะจะมาเล่นสักหน่อยแหม จำจากพี่ พี่ก้องมานะ เออ ลืมเลย เออ ช่างแม่งเถอะ เออ เพลิดเพลินกับอะไรวะ ผ่อนคลาย มันมีสองอย่างอ่ะ ผมแต่ผมจำไอ้เนี่ยสลับกันสับสนนะ เอ้ย มาไงวะ โอ้โห ธนูนี่แบบ อัดไปมาเมื่อกี้นะ อัดไปมา ถ้าเมื่อกี้นี้มันไม่โดนปืนผมยิงอะ มันก็โดนธนูอะ เออ เอาเรื่องว่ะ ได้ช่วยเหลือว่ะ มาดิ ดูเชิงก่อน ดูเชิงก่อน นี่นี่เมื่อกี้นี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงจากบ้านเลยเว้ยเอาว่ะเฮ้ยด้านหลังมีไหมไม่มีตามจริงกดเอฟก็ได้นะ อืม เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีพอยแบงค์มานะเหมือนเดิมนะสลับไปสลับมานะอวตารและพอยแบงค์นะ เฮ้ยโดนแล้วจังหวะนี้ต้องโดนแล้วอุ้ยแม่งเปิดโล่โอ้ยแบบนี้ต้องกัดอุ้ยถอยก่อน โอ้ยมาไงเนี่ยอือหือจัดดิรอเลยครับรอเลยครับจัดดิ โอ้ยธนูปักไปปักไปดีไปดี อ้าวตกมาตายเจริญครับ <laughs> เออเหอะ ไม่ต้องบวกเยอะก็ ยิงยิงได้นะครับเออยิงเข้าอยู่นะครับ หรือมันปรับใหม่ก็ไม่รู้นะรู้สึกว่ามันยิงง่ายกว่าเดิมนะหรือผมคิดไปเองวะหรือผมไม่ได้เล่นนานวะ <laughs> แล้วมาลองเล่นแล้วมันแปลกๆไงไม่รู้อะโอ้โหลุงลุงลอยเลยลุง เพิ่มเลือดให้ลุงก่อนนะเดี๋ยวลุงตายอ่าเรียบร้อย อืม อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ปะวะ นี่ธนูอุ้ยแม่นว่ะโดนทุกดอกไอ้สัตว์ แต่แม่งเปิดโล่โอ้ยมาไงน่ะ อ้าวเวนไอเวน อุ้ยระเบิดโอ้โห มึงยังจะได้ แม่ง <coughs> ยังจะได้โอ้เครื่องพ่น งอเอาเรื่องวะ ยังจะได้โอ้โหถือผมนี่นับถือเลยนะปาระเบิดแบบลอยอากาศเห็นเลือดผมน้อยปาไปปุ๊บเอาโดนเฉย อืม โอเคไม่เป็นไรนะ รับไป ต่อไปทำ quest แล้วครับลุงอ๋อโอเค อืม เออ เดี๋ยวพวกคะแนนค่อยไปทำเออเขาเรียกว่าอะไรวะ ไปทำในด่านบอสเออ โอเค มาลองเปิดกล่องกันดีกว่าเผื่อได้ของดีนะ อย่างนี้ต้องมาแล้วเปิดกล่อง มา บอสเชาะโอ้โหแร่ธาตุมาแต่ไกลเลยสัตว์หิน <laughs> มาสามกล่อง เออเฮ้ยแม่งชิ้นส่วน ไอ้ยะ แม่งบอมฟ้า โอ้โหชิ้นส่วน <laughs> จังหวะนี้ต้องมาแล้วแม่งเจ๊งนะฮะเจ๊งเออ อะไรมา กระเป๋าก็ไม่ได้เต็มด้วยทำไมมันเข้ามาในจดหมายวะ ทำหินกันดีกว่าครับ มาสีเหลืองมา สีเหลืองมาอับบะอ๋อเอ้ย อาจ้ะ เอ้ยแม่งหมดเลย อะไรวะ เป่าเต็มเออเจริญ อืม สีที่อยากให้มาเสือกไม่มานะแล้วดูนะชิ้นส่วนเพียบเลย เออทิ้งไป ได้รับ เรียบร้อยกดลบทิ้งนะ อ่ะ คุยเองตอบเองนะฮะเฟียวปะล่ะ อ่ะแยกส่วนไป เอาไว้ไปอัพพวกเออปืนอะไรพวกนี้นะ อ๋อเฮ้ยขอเข้มเข้มมาว่ะเอาว่ะเอาเรื่องว่ะ โอ้โห เข้มจริงๆนะจุดนี้ อือหือนี่เขานัดกันเจอไงวะเนี่ย ไปฝั่งไหนดี <laughs> ไม่ได้เล่นนานสับสนนะ เออ อืมโดนถังมา โอ้ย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  โอ้โหเขาคุมกลางไวมากอ่ะอุ้ยอุ้ยโลตบว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาดิไปดิอือนิดเดียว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 อือบินล่อนบินล่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยล่วงไปแล้ว <coughs> ผมยังไม่หายไม่สบายนะ ติดไอนะจุดนี้ ไม่เป็นไรครับ มาดูต่อนะ อือหือยิงกันแบบ <coughs> สนั่นเลยนะฮะก็ว่าได้ ฝั่งนี้ก็ไม่ยอมฝั่งนี้ก็ไม่ยอมเช่นกันนะครับเอาแล้วฟ้าเจอน้ำเงินนะครับอ๋อเฮ้ยไม่ใช่เลยแดงเจอน้ำเงินเอ้ยแดงเจอฟ้าเออกูถูกแล้ว เออ มึนมึนมึนฟ้าเจอน้ำเงินเฉยเลยเจอทีมตัวเองเอาแล้วครับโอ้โหเทคนิคนี้ยังไงครับพี่น็อตครับ ใส่ไปแล้วครับยิงไม่โดนนะครับ พลาดเป้าไว เอาแล้วพจมานยังไงยังไงไบโอ โอ้โหแพ้รับคราบ เออฮะสุดยอดครับทีมนี้ อ่อนให้หรอกว้า หายไปไหนหมดวะออกทีม <laughs> ออกจากทีมกันหมดเลยเอ้ยกลัวอะไรกันวะ เจอของหนักนะ ก็ไม่หนักมากอะไรเท่าไหร่นะ อืม โอ้โหอะไรอีกนะ เฮ้ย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 โอ้โหไม่มีใครเข้ากลางเลย เดี๋ยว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  ออกมาออกมาออกมา ผมกลัวอะไรวะ ต้องจัดแล้วต้องจัดแล้วสักตัวหนึ่งเดี๋ยวติดบอท ไม่ได้โอ้โหได้ช่วยเหลือก็ยังดีวะ เฮ้ยทีมเราหายไปไหนหมดเนี่ย <laughs> เอ้าบอมมาไงน่ะเออโหลอยฟงลอยฟ้ามา อายพอเห็น โซดงโซดาเดี๋ยวจัดให้ไอ้นี่เป็นผุยผงเลยโอ้โห ขอถอนคำพูดขอถอนคำพูด <laughs> โดนไล่ตบแม่ง เจ็บใจว่ะ ไม่เป็นไรต่อต่อต่ออือหือจังหวะนี้นะฮะ บินโอ้ยชนะโอ้โห สมกับคำที่เขาบอกจริงเลยอ่อนให้ เอาเรื่องว่ะ เรายังมีโอ้ยเราได้เปรียบนะได้แอดแอดโหดอยู่ สองคนเลยนะที่เข้ามานะครับ ถังเราตั้งไว้ประมาณนี้นะ นี่เขาโอ้ไม่มีใครเข้ากลางเลยมีผมเข้าคนเดียวโอ้โหเจริญรุ่งเรืองแล้วคราวนี้งามไส้แล้วกล้วยทอดสองถุงโอ้โห โอ้ยล่วงแล้วอุ้ยสัตว์บินยิงเอ็ดเค เจ้าโหดไปไหน เอาเรื่องว่ะ อ๋อบินสูงกันมากอ่ะใช้ระเบิดในการช่วยนะครับโอ้โหบินยิงบินยิง เฮ้ยโดนด้วยว่ะ โอ้โหสุดยอด อือหือ อยู่ไหนกันบ้างวะเนี่ย อ้าวล่วงมาแล้วนะครับขาดหนึ่งครับขาดหนึ่งอยู่ตรงไหนฐานมันนะครับฐานมัน เอาแล้วนิดเดียวยังไงยังไงยังไงโอ้โหพลาด <coughs> พลาดไปพลาดไปนิดนึง ออมมือให้เด็กมันเล่นว้า <laughs> คำพูดลงมาว่ะ อ่าทางนั้นออกกันหมดเลยนะฮะ เอาดิ คราวนี้แบบเราไม่ต้องไปกลัวแล้วนะครับอ้าวเขาไม่มากลางกันแล้วป่ะ เราได้สิทธิ์คุมกลางไหม ตอนแรกเราเสียเปรียบเฮ้ย นี่ต้องตลบหลัง กลัวปะล่ะใครกลัวปะล่ะ มาเยอะแล้วไงวะมาเยอะแล้วไงวะเคยกลัวปะล่ะถอยก่อนเนี่ยถอยก่อนเนี่ยกลัวปะล่ะ <laughs> เอออย่าไปหยองเนี่ยอย่าไปหยอง ไม่อยากจะเจอกับไบโอเท่าไหร่นะครับมันทำให้คอมเออ เดินช้าเอ้ยไม่ใช่ช้าเดินแหลกเออต้องพูดอย่างนี้ เคยกลัวปะล่ะเคยกลัวปะล่ะเปิดเดเปิดเดเอาดิเอาดิบวกดิถอยก่อนถอยก่อนโอ้โห เอ้ยเอาเรื่องว่ะผมต้องเอาเขาให้ได้ เอ้ยเอาอะไร เอ้ยอือหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะทำไมเลือดลดไวมากอ่ะ เฮ้ยมันบินยิงโอ้โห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 อุ้ยอือหือ ไม่รอดนะคะ บอเป็นไรนะครับ ค่อยเอาใหม่ได้ มา ดูมุมมองงี้แล้วกัน อือหือยิงเอายิงเอาเอาวะ เอาเฮ้ย ยังไงยังไง อือหือบอมใส่หน้าแหกเลยนะฮะ โอ้ยเอาวะเอาวะไม่รู้ว่ามาด้านหลังนะครับโดนตุ๋ยไปแล้วนะครับ <laughs> โอ้เอ้ยลุงไหวไหมเนี่ยลุงยาเอ้ยลุงดับแล้วนะครับ จานน็อตอยู่นี่นะจานน็อต เอ้ยเรามีอยู่สองคนสองสองเท่ากันไหมเนี่ย เออเท่ากันเลยนะ อ่าจานน็อตยิงแม่นอยู่แล้วนะฮะไว้ใจเขาได้นะครับเรื่องการเก็บเนี่ยด่านนี้ เอาแล้วไก่ตูม ไปนี่ครับตุยหลังนะ อ่าเหลือคนเดียวแล้วนะฮะ เฮ้ยฝั่งนั้นมีแอดเข้ามาสองคนว่ะ มาม่า วี หนึ่งว่ะชื่อเฟียวชิบหาย เออต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้ เกมยิงนะไม่ใช่ปลูกผัก <laughs> เออเฟี้ยวว่ะ ว้าว ไม่สนิทอย่าติดวาวนะครับเดี๋ยวหน้าร้าวลอยสัตว์ <laughs> ไม่ใช่ละคนละว้าวนะฮะ อืม มาดีเนี่ยเต็ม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 ไม่โดนก็ไม่รู้แล้วโอ้ยไม่เฮ้ยเลือดแม่งไม่ลดว่ะ เลือดผมเนี่ยลดชิบหายละชิบหายละ โอ้โหเออมียาไหมกูไม่ปั๊มวะ โอ้โหแม่งความรู้สึกช้าชิบหาย เนี่ยครับผลการที่ไม่เล่นแบบติดต่อกันนะฮะ อือหือ เอาเรื่องว่ะ ตามจริงนะเว้ยถ้าเกิดผมไปกับพวกเขานะเว้ยแล้วไม่แบบว่าไปแบบแยกกันเนี้ย ผมก็ฆ่าได้แหละเออแย่งเขาฆ่าเอาพูดง่ายๆ เออแต่ถ้าเกิดผมแบบ ไม่ไปกับพวกเป็นกลุ่มเงี้ยแบบพวกลุงเขาเงี้ยแล้วผมแยกไปเงี้ยส่วนตัวตายไวชิบหายลองสังเกตดูดีๆฆ่าใครไม่ได้สักตัวเลย <laughs> ดูดิตายห้าตัว ฆ่าได้ศูนย์ ช่วยเหลือสองคิดดู โคล่ามาพ่นไฟ เนี่ยครับหลอกล่อให้เขาเนี่ยเราก็ตบหลังเขา เห็นว่าบอกแล้ว วิธีนี้ใช้ได้ผล ข้างบนไม่น่าข้างบนไม่น่ามีไก่จะพูดอยู่เมื่อกี้เฮ้ยฟอบงอ หลบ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  โคตรระแวงนะ เขาเก็บหมดแล้ว มีอยู่ตรงขอบขอบข้างๆนะเก็บขอบขอบก่อนไม่ได้ เฮ้ยฟุบ เฮ้ยบินมาวะนะ <laughs> สเก็ตบอร์ดโอ้โหเฟี้ยวอ่ะว่ะเป็นไงไม่ได้ข่าวสักตัวเลยได้ช่วยเหลือแต่ก็ยังดีครับไม่ติดบอร์ด เออ ตายสองคนนะ เอาเรื่องว่ะ ได้อะไรอย่างเงี้ยอ๋อโอเค หายหมดเลยเห็นไหม ไม่รักกันจริงเลยนะครับออกเกมกันก่อนเลยนะ คิดว่าจะแพ้ไงเออก็เลยแบบออกนะครับ หรือไม่เขาอาจจะหลุดก็เป็นได้นะครับ โอเคครับคำพูดวาจาใดไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับขออภัยด้วยนะครับในการเสียงไอหรือ กระแห้มกระแห้มอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันผมไม่สบายนะครับ เดี๋ยวคลิปจะออกมาเรื่อยๆนะครับพร้อมพลอยแบงแล้วก็ติดตามชมได้ที่ช anel นี้นะครับโอเคครับไปแล้วครับบาย